สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Frank Fortune Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหลีด 125 ครับ 2023 ผมเลือกใช้น้ำมัน Castrol Power One Automatic 0.8L นะครับ น้ำมันมันก็ดีทุกยี่ห้อแล้วครับ มันอยู่ที่เราจะเลือกใช้กับรถรุ่นอะไรครับ มาชมกันเลยครับ เบอร์ 12 พอแล้วครับ นะครับ ถ่ายเสร็จนะครับตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาเปิดฝาตรงนี้เลยนะครับเผื่อให้น้ำมันมันไหลเร็วขึ้นนะครับ คนอื่นไม่รู้นะครับ แต่ผมคลายมันออกให้อากาศมันเข้าหน่อยครับ Castrol Power One ผมเลือกใช้ Castrol Power One นะครับ เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับ เราไม่ยากครับน็อตประแจเบอร์ 12 ครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ